มามากอดมา เด้อ คนพวกสิไปมุก สิไปกรุงเทพหลายคนเติบได้นี่ มาฮอดแล้ว บອກອ້າຍເທບເດີ ຊິໄປກຸງເທບປະແລ້ວ ອ້າຍເທບຊິໄປປະກຸງເທບແລ້ວ. ມາ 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 ມາກອດມາ. ນີ້
ມາບັດນີ້ນະ ເຮັດບັດມາ.
ໄປກຸງເທບກ່ອນເດີ ໄປກຸງເທບກ່ອນເດີ ໄປປ້າຍອັນນ້ອງກ້ອຍກ່ອນເດີ. ເອົາ ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ.
ເປັນບ່າວມາບັດນີ້ ເຮັດບັດພາສປອດ.
ບາຍບາຍ ໄປກຸງເທບກ່ອນເດີ ບັດນີ້ເດີ ຂຶ້ນລົດທົວກ່ອນເດີ ລົດທົວນ້ອຍເດີ.
ດ່ານແລ້ວ ດ່ານແລ້ວ.
ດ່ານຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເປີດ. ເຖິງແລ້ວ ເຄື່ອນລົງມາ ເຄື່ອນລົງມາ. ໄປ ໄປກ່ອນເດີ ເອົາໄປປະໄວ້ຊະກ່ອນ.
ໂຊກດີເດີ.
ຍ່າງໄປນຳຍາບາຍ. ມາເຖິງດ່ານແລ້ວ ເຖິງດ່ານແລ້ວ. ເດີ ຄົນພວກຊິໄປມຸກ ຊິໄປກຸງເທບຫຼາຍຄົນເຕີບໄດ໋ນີ້ ມາຮອດແລ້ວ. ດ່ານລາວເດີນີ້ເດີພີ່ນ້ອງ. ນີ້ດ່ານລາວ ກຳລັງກຽມຊິຖ້າຂຶ້ນລົດ. ໄປສະດວກມາສະບາຍເດີ. ນີ້ລົດ นี่แม่นคนกำลังเตรียมสิไปมุกเนาะ หรือว่าสิไปประเทศไทย อยู่ ด่านลาวเด้อนี่เด้อนี่ รถก็กำลัง เด้กำลังรอท่าอยู่
บ่ายสอง บ่ายสองอยู่แล้ว มาบ่ายสองอยู่แล้ว
เตรียมกำลังสิออกเด้อนี่เด้อ รถโดยสาร สะหวันนะเขตมุกดาหารมื้อนี้ถือว่าคนก็หลายเติบ คนไปหลายพี่น้องเอ้ย ไปคืนคืน ไปคืนอยู่ดีมีแห้ง อยู่ดีมีแห้งเด้อ กำลังขึ้นรถกำลังขึ้นรถเด้อ มีทั้งครูบาอาจารย์เพิ่น ครูบาอาจารย์ก็ไป มื้อนี้ไปสององค์ มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาตั้งแต่ฝั่งมุกดาหาร นี่ถือว่าเคลื่อนเข้ามาอีกแล้วหนึ่งคันเนาะ เดี๋ยวนี้โดยสารระหว่าง ประเทศลาวเนาะกำลัง เตรียมจะออกเดินทาง เดี๋ยวนี้รถเที่ยวไปเที่ยวมาเลยเด้อพี่น้องเด้ออยู่ทางแถวมุกดาหารสะหวันนะเขตของเฮาขัวมิตรภาพ2ของแขวงสะหวันนะเขต เปิดเป็นทางการมา ได้ ประมาณเดือนกว่าเลยเนาะ นี่แม่นเกียมออกเลยเด้อ รถไปต่างจังหวัดเนาะไปมุกดาหาร ไปแล้วไปแล้วเดินทาง ด้วยความปลอดภัยเด้ออ้าว ไปบัดนี้ คนเต็มรถพี่น้องเอ้ยหลายคู่หลายคนเนาะ ไผก็อยากไปไผก็อยากไปเปิดด่านใหม่ๆ ถือว่าคนก็ หลั่งมาหลั่งมาเนาะ เออ ไปได้มาได้ไปง่ายมาสะดวกแล้วเด้อบัดนี้เด้อ มาฮอดแล้วรถทัวร์มุกดาหารมาแล้วเด้อ แต่ละชั่วโมงแต่ละชั่วโมงเนาะ อันนี้คือสิแม่นเที่ยว9 โมง อันนี้นะมาแล้วมาแล้ว